รายการคุยกับหมออรพรรณวันนี้มาในหัวข้อที่ทันสมัยที่สุดค่ะ คือกาเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ในบัตรสีเขียว ซึ่งเป็นบัตร ปาร์ตี้ลิสต์ ในนโยบายที่ชัดเจนที่สุดของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะ คือพรรคพลังธรรมใหม่นะคะ มีอาจารย์ตู่ของเราอยู่ในนี้ ก็คือว่านโยบายเรื่องกัญชาทางการแพทย์เพื่อการแพทย์เพื่อเศรษฐกิจและเพื่อสังคม อาจารย์ตู่เป็นใคร อาจารย์ตู่เป็นพยาบาล เป็นอาจารย์พยาบาล เป็นนักกฎหมายนะคะ และเป็นผู้ที่ ช่วยกันเสนอแนะ ทำรายงานเสนอแนะรัฐบาลจนได้เป็นกฎหมายกัญชาเพื่อการแพทย์ในปี หกสอง แต่อุปสรรคของกัญชาการแพทย์อยู่ที่โลภค่ะ ของคนที่ไม่คำนึงถึงส่วนรวม ก็พยายามจะทำให้กลายเป็นกัญชาเสรี ทำให้กัญชาซึ่งเขามีสรรพคุณทางยา และขณะเดียวกันเขามีอันตรายที่ทำให้ไฮ ทำให้เสพ แล้วก็มีติดเนี่ย กลายเป็นสับสน แทนที่คนในสังคมนะ เมื่อแยกแยะเราก็จะได้ใช้ประโยชน์ทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งเขาเป็นยาเสพติด แต่เป็นยาเสพติดในขั้นถึงมอร์ฟีนไหม ไม่ถึง แต่จำเป็นต้องควบคุมไหม ต้องควบคุม อีกส่วนหนึ่งเขามีสารยาอยู่ สองร้อย กว่าชนิด ในกลุ่มแคนนาบินอยด์ ก็มานั่งถกเถียงกัน แล้วก็ไม่เดินไปข้างหน้าด้วยประสงค์จะทำกัญชาเสรี ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทีมนักวิทยากรคือทีมพวกอาจารย์หมออรพรรณและอาจารย์หมออีกหลายท่านนักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากที่จัดหลักสูตรก่อนที่กัญชาจะ ให้อนุญาตให้มาทำ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นั้นเราทำกันมาต่อเนื่องเนี่ยเรามีสิทธิ์ถึง ห้าพัน คน แต่ที่สำคัญตอนนี้ขอแจ้งไปยังศิษย์ทั่วประเทศ หรือใครจะอาสามาเป็นศิษย์ถึงแม้ไม่ได้มาเรียน แต่เนื่องจากมาฟังอาจารย์บ่อยๆ เราก็ยินดีรับ ศิษย์กว่าหมื่นคนนะคะของอาจารย์อรพรรณตอนนี้ ขอความกรุณาทำหน้าที่ของท่าน สื่อสารสิ่งที่สำคัญมากว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เราจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการตามกระบวนการประชาธิปไตย ถ้าเราอยากเห็นสิ่งที่ดีอย่างนี้เกิดขึ้นประเทศไทย และมีคนเข้าไปทำหน้าที่นี้แทนเราคืออาจารย์ตู่เนี่ยนะคะ ตามที่พวกเราพยายามเสนอกัน เราก็ต้องเดินหน้าค่ะ เดินหน้าในการที่จะต้อง กาเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ในสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นบัตรสีเขียว ซึ่งทุกจังหวัดทั่วประเทศสามารถกาได้หมด ถ้ากาได้ถึงกี่แสนคนก็จะได้สสหนึ่งคน อย่างนี้อาจารย์ตู่เป็นลำดับที่สี่ของพรรคนี้ ซึ่งชื่อพรรคนี้ก็เป็นพรรค เอ่อ พรรคชื่อพลังธรรมใหม่ ซึ่งจะทำทันทีนะคะ มีอาจารย์หมอระวีนะนะคะ เป็นหัวหน้าพรรค แต่ที่สำคัญคืออาจารย์หมอระวีเนี่ย มีแต่ประวัติแสนดีนะคะ เมื่อพี่ตู่คนเก่งของเราไปอยู่ในสสบัญชีรายชื่อ ที่จะมุ่งหมายทำเรื่องกัญชาทางการแพทย์ กัญชาทางการแพทย์นี่นะคะ แล้วก็มีอาจารย์ละวีนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งท่านก็สนใจแล้วก็บรรจุนี้อยู่ในสนใจให้ความสำคัญ แล้วก็บรร